ค่ะเฮาก็จะมาเก็บบักปางไปกินส้มกันนะคะเฮาได้บักม่วงน้อยมาแล้ว ทีนี้เฮาก็จะมาเก็บบักปางไปกินส้มกันค่ะ นี่ต้นบักปางตัวนี้เป็นบักปางส้มนะคะนางหยิมก็จะเอาไปกินส้มกับบักม่วงน้อย เดี๋ยวนางหยิมขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เจอกันในคลิปกินเลยค่ะ ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บักปางแล้วก็บักม่วงน้อยแล้วก็ถ้วยแจ่วใหญ่ของนางอิ๋มพร้อมตอนปลาร้าปลาแดกของแซ่บนี่ค่ะหอมแดงเน้นๆล้างสะอาดแล้วค่ะ พร้อมกินแต่นแนนี่ค่ะ <laughs> พร้อมให้เพื่อนๆนี่บักม่วงน้อยนี่บักปางส้มเดี๋ยวนางอิ๋มจะกินให้ทุกคนในเมืองนะคะว่า มันจะอร่อยอร่อยแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินส้มยามเที่ยงกันค่ะ นี่ค่ะ มีแจ่วถ้วยง่ายแล้วก็มีบักปางส้มแล้วก็บักม่วงน้อยค่ะ ด้านหลังนางอิ๋มนี่นะคะ <laughs> มีบักปางแล้วก็บักม่วงน้อยค่ะ ไปกันเลยค่ะแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องคำแรกเป็นมะม่วงน้อยไปแล้วค่ะคำที่สองเป็นมะม่วงน้อยอีก พร้อมหัวหอมแดง <laughs> ไม่ต้องถามเลยนะคะว่าแซ่บขนาดไหนสุดยอดลองบักปางมั้งค่ะ เป็นยังไงบักปางนี่จะหวานอมส้มส้มส้มหลายกว่าหวานค่ะ เพราะว่าเป็นบักปางส้มมากินส้มยามเที่ยงสุดยอดมะม่วงน้อยนี่ไปเอาของแม่ฮักมาแต่บันเพิงค่ะ <laughs> ไปขอเพิ่นมากิน ปลาแดกกินเป็นอยู่บ่เนี่ย เอาใส่เฮ็ดหยังเนาะ สิกินเป็นบ่เนาะเนี่ย แม่งยิ้มบ่ค่อยคุ้นกับปลาแดกปานใดเลยเด้อค่ะ แม่ง ตอนปลาแดก กินเป็นอยู่บ่เนี่ย มึงก็น่ะ ตายละบาดเนี่ย กินเป็นบ่เนาะเนี่ย ไผเราใส่ให้ เอ้ย ก็เป็นนัวๆ แม่บาดนึง ใส่กับบักม่วงหน่อยกับหัวหอมกับบักพริกจักตอนมึง ลองมึงก่อนนะ คือมันส่งแซ่บๆ นะ เอาอีกวัน เอาท่าเก่าน่ะเนาะ ปลาแดกหม่องใส่กับม่วงหน่อยใส่กับหัวหอม คุยแจ่วบัดนี้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ส่วง มอมหมดเลยนี่ คำมึง หัวปลาแดก หัวก็ยังบ่เว้นนะคะ โดนประหารไปแล้วว่าหั่น เยี่ยม น้ำลายแตก กินเพื่อหมู่พี่ป้าน้าอาทุกคนแล้วนะคะ รู้สึกว่าแซ่บมากค่ะ นัว ส่วง ปางส้ม ต้นอยู่หน้าบ้าน อีพ่อกับแม่ปลูกไว้ <laughs> ปางส้ม บ่บักค่ะ ไว้จะกินส้ม ม่วงน้อย คุยหอมหลายๆ แจ่วน้ำปลาหวาน แจ่วปลาแดก สุดยอด ปลาแดก กินบ่เป็นค่ะตอนแรก กินไปกินมาส่วงแซ่บไหม มองดีกว่า ปลากับบักม่วงหน่อย ค่อยมันแนวมัน ท่ามกลางธรรมชาติ เสียงจักจั่นฮ้อง บรรยากาศยามเที่ยงค่ะ มื้อนี้เป็นครึ้มๆ คือฝนสิตก มะม่วงน้อย ภาษาอังกฤษเขาว่า mango small <laughs> mango small จ้ำกับปลาแดกนัว แจ่วแฮนก็พร้อม ของมันก็ตอม เดี๋ยวกินปลาแดก คนก็กำลังสีกนัวๆ แซ่บๆ อยู่ คิดฮอดหมู่อยู่กรุงเทพฯ ผู้ใดอยากก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมบ้านเฮา มีบักม่วงน้อย มีส้ม มีแจ่วให้กิน แซ่บ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการกินส้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวนางอิ๋มสิเอิ้นสามีเอิ้นแม่มากินนำกัน <laughs> เพิ่นเขิน พ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาไปพร้อมกับความอร่อยนะ